ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องช่างวาพาซ่อมนะครับ คลิปนี้จะเป็นซ่อมวิทยุนะครับ วิทยุ เป็นรุ่นเก่าแล้วนะฮะของ โซนี่นะครับ ตัวนี้เป็นของโซนี่วิทยุหิ้วนะครับ เรียกวิทยุหูหิ้วนะครับ ซึ่งส่งมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ ส่งมาให้ผมซ่อม วิทยุเครื่องนี้เขาบอกว่าที่พี่ที่เขาอยู่สระแก้วบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเขานะครับ ผมก็เลย รับปากว่าจะซ่อมให้พี่เขานะครับ อาการเสียก็ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียง ไฟเข้านะครับ ไฟสีแดง standby ปิดนะครับ ไฟเข้า ไม่มีเสียงนะครับ ภาคขยายหยุดทำงานนะครับ แล้วก็เวลาใช้เสียบหูฟังนะครับ เสียบหูฟังนี่มีเสียงนะครับ อาการเสียน่าจะอยู่ที่ <coughs> ภาคขยายนะครับ จุดนี้นะครับ จุดที่ผมเอามือชี้นะครับ จุดนี้ใช้หมดเยอะ ตัวนี้ใช้วงจรขยายเป็น <coughs> เป็น transformer นะครับ output นะครับ เป็น transformer output เป็นภาคขยายรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้น่าจะขาดนะครับ แต่รับสัญญาณวิทยุได้ชัดเจนนะครับ ผมก็จะทำการดัดแปลงนะครับ <coughs> ใช้ภาคขยายเล็กจิ๋วตัวนี้นะครับ โมดูลขยายตัวนี้ครับ สิบแปด วัตต์นะครับ แทนภาคขยายตัวเดิมนะครับ ที่มันเสียไปแล้วนะฮะ ผมจะใช้ตัวนี้เลยครับ ดัดแปลงไม่รู้จะได้ไหมนะครับ มาดูมาชมกันนะครับผม เพราะว่า อะไรบาง บางตัวมันก็ไม่มีขายแล้วนะฮะ ไม่มีขายแล้ว เดี๋ยวจะจะทำการนะครับ ดัดแปลงต่อสายนะครับ ต่อสายมันก็จะมีบอกนะครับ มีบอก ตัวนี้ เป็นออกลำโพงนะครับ ออกลำโพง ตัวนี้ก็มีไฟไฟป้อนนะครับ ไฟป้อน แล้วก็ป้อนสัญญาณเข้าไปนะครับ วอลลุ่มตัวนี้ผมก็จะโยงสายมาหาวอลลุ่มตัวใหญ่ ที่ลดเร่งเสียงที่ วิทยุเทปตัวนี้นะครับ นะ นี่ภาค เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ภาคตัวนี้นะครับ ภาคขยายตัวนี้ สเปคเขาบอกมาใช้ไฟอยู่ที่นะครับ หกถึงสิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รับรับทนแรงดันได้นะครับ เพราะว่า ระบบจ่ายไฟมา ใช้งานเนี่ย ผ่าน ไดโอดเรกทิพายนะครับ เก็บประจุที่ C นะครับ ไฟออกมาเลี้ยงแค่ เจ็ด โวลต์เองนะครับ เจ็ด โวลต์เองครับ ใช้ไฟไม่มากนะครับ เดี๋ยวผมก็ตัวนี้มันก็รับได้ถึง หกถึงสิบสอง โวลต์นะครับ หกถึงสิบสอง โวลต์ มาเรามาดูกันนะครับ ลองมาต่อดูกันนะครับ ครับผมก่อนจะ ต่อวงจรก็ ดัดแปลงภาคขยายก็ เราต้องมา วัดไฟก่อนนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่นะครับ ดี ซี โวลต์นะครับ สิบ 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 โวลต์ก็ได้ครับ มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็ม แล้วก็อ่านตรงสเกลแถวล่างนะครับ มองเห็นไหมฮะ นี่ครับ วัดตรง C นี่เลยครับ ผ่านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ผ่านมาผ่านไดโอดเรกทิพายนะครับ จะได้ไฟนะครับ นี่ครับ มาตรสิบนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟอยู่ เจ็ด โวลต์นะครับ เจ็ด โวลต์ เจ็ด โวลต์ ดี ซี นะครับ ไฟ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวผมใช้มิเตอร์ มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ดิจิตอล ตัวนี้ก็ได้ครับ เตอร์ดิจิตอลนะครับ นี่บวกลบนะครับ ใช้ไฟอยู่ หกจุดเก้า นะครับ เจ็ดโวลต์เลยครับ เจ็ดโวลต์ ครับ เจ็ดโวลต์ หกจุดเก้า เจ็ดโวลต์นะครับผม โอเค ผมก็จะจัมป์นะครับ ไฟ ไฟเลี้ยงเข้าขานี้นะครับ ไฟบวก ส่วนขานี้เป็นไฟลบนะครับ มันจะมีบอกนะครับ มีบอก มี วี ซี ซี ก็คือโวลต์นะครับ in นี่ก็คือเสียงนะครับ อันนี้เป็นกราวนะครับ กราวไฟ ส่วนริมสุดนี่เป็นกราวเสียงนะครับ ส่วน out นะครับ out out ก็เป็นเสียงออกนะครับ มา เรามาเริ่มกันนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าไฟเนี่ยวงจรนี้ใช้ไฟแค่เจ็ดโวลต์นะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ จำสายนะครับ จำสายหมดแล้วนะฮะ ไม่มีสายสีอื่นครับ มีแต่สีเหลืองนี่แหละครับ ให้จำเอานะครับ ผมก็ได้จำไฟเลี้ยงนะครับ ต่อจาก C นะครับ C ตัวนี้นะครับ เป็น C กรองนะครับ กรองไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอยู่นะครับ เพราะว่า มันเริ่ม แตกแล้ว ตอนนี้เป็น เป็น เป็นคลิปนะครับ ดัด ดัด ดัดแปลงภาคขยายนะครับ เพราะว่าภาคขยายที่มากับเครื่องเนี่ย มันเสียนะครับ มัน มันเป็น ภาคขยายเป็นแบบ ใช้หม้อแปลงนะครับ เป็นเอาพุตนะครับ เอาพุตเสียงออก หรือเปล่า ผมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าผมเข้าใจแบบนี้ครับ ผมทำการต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ครับ ผมก็ต่อลำโพงเล็กก่อนนะครับ แต่สัญญาณเข้าผมยังไม่ได้ต่อนะครับ นี่เป็นสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้า สัญญาณเข้าผมจะจ้ำจาก จ้ำจาก ช่องเสียบหูฟังนะครับ จะจ้ำจากช่องเสียบหูฟังนะครับ โอเค เรามา ลองกัน จำกันนะครับ เดี๋ยวนะฮะ อ่าอันนี้ ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า เราต้องลองกันครับ ว่ามันดังไหม ถ้ามันดังก็คือว่าผ่านนะครับ ผมก็ต้องมาดัดแปลงนะครับ ตัดตัวนี้ออกนะครับ วอลลุ่มเกือกม้าตัวนี้ออกนะครับเพื่อ เชื่อมสายไปยังวอลลุ่มของเครื่องนะครับลดเร่งเสียงที่เครื่องนะครับ ตัวนี้ผมจะจ้ำตัวนี้ไปหาวอลลุ่มลดลดเร่งเสียงนะครับที่เครื่องอีกนะครับเดี๋ยวเรามาลองก่อนนะครับ ลองเทสดูกันว่าเสียงผ่านไหมนะครับ นี่ครับสัญญาณเข้า ผมจะจ้ำตรง จุด ต่อ อ่าจุด เสียบแจ็คสายหูหูฟังนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณ สัญญาณออกตัวนี้แต่สัญญาณมันอ่อนนะครับ เราก็ต้องใช้ ใช้ ขยายผ่านตัว ไอ ซี ตัวนี้แหละครับ เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ ที ดี เอ สองศูนย์สามศูนย์ เอ นะครับ <coughs> เป็นโมดูลภาคขยาย สิบแปด วัตต์นะครับ ส่วนส่วนสายกราวนะครับท่าน หรือว่า ต่อตรงไหนก็ได้ครับที่มันเป็นกราวครับผมจะเชื่อมต่อตรงตรงนี้นะฮะ เชื่อมต่อตรงนี้ได้ครับ ใส่ได้เลย มันเป็นกราวครับมันไป วิ่งหากันหมดนะครับ นี่ครับ โอเค <coughs> จะเสียบเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบปลั๊กฟังฟังเสียง ไฟติดแล้วนะครับไฟสีแดงติดแล้วนะฮะ มันมีหลวมอยู่นะครับเนี่ย ไม่ดังละ เดี๋ยวนะ ต่อผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเสียบหูฟังมัน ซีตัวนี้บวมด้วย โอเค ดังแล้วนะครับ ไม่ร้อนนะหัวแรงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมต้อง ทำให้มันดีกว่านี้นะครับทำมันดีกว่านี้ต้องไล่เก็บงานหมดนะครับอันนี้มันมีเสียงแล้วก็โอเคแล้วนะฮะ ใช้ได้แล้วนะครับ มันต้องเปลี่ยน อุปกรณ์หลายตัวอยู่นะครับเสียงมันบี้อยู่ครับ โอเคจุดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ไล่ปัดกรีสวิตช์นะครับ สวิตช์โยก สวิตช์โยกมี ฝุ่นเกาะอยู่ด้านในน่าจะเยอะอยู่ครับมัน ติดๆดับๆนะครับ เดี๋ยวก่อน ลองไล่ยำตะกั่วก่อนนะฮะ ตะกั่วมันหมดอายุนะครับ มันนานมากเลยรุ่นนี้ผมยังไม่เกิดเลยครับเนี่ย ผมยังไม่เกิดนะครับ ก่อนปัดกรีก็ให้ดึงปลั๊กออกแล้วครับ ดึงปลั๊กไฟออก เดี๋ยวทำให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียหายนะครับ นี่ครับ ผมจะเปลี่ยน C ตัวนี้ออกนะครับ เป็น C Supply นะครับ มัน มันเสื่อมไปหมดแล้วครับตรงนี้ เสื่อมหมดแล้วฮะ อุปกรณ์ด้านใน เนี่ยฮะ สองพันสองร้อย ไมโคร สิบโวลต์นะครับ ถ้าท่าน หามาใส่ก็ให้เอา ค่าเดิมนะครับ หรือว่า เอามากกว่าหน่อยหนึ่งได้ครับ ไม่เป็นไร ยิ่งมากยิ่งดีครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับ กรองไฟ ให้เรียบนะครับ เก็บประจุด้วยนะครับ สองพันสองร้อย ไมโคร อันนี้ทน ทน ทนกำลัง โวลต์ได้ถึง ห้าสิบ โวลต์นะครับ ทนแรงดันไฟได้ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัวเก่านี่แค่ สิบ โวลต์นะครับ
เจ้า
สูง สูงกว่าไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ผมจะเอาตัวนี้แหละครับใส่
อาทีเสาสองบะหมี่ไออาทีเสาห้าอู้ไปปันป่ายแพงอยู่ อาทีเซานี่ เข้าวันธรรมดา
เวลาใส่ก็ ให้ดูขั้วให้ดีนะครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ว่าไปอย่างไอ้ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่รถติดเจ้า หกพันกว่าบาทจ้ะ เจ้า วันธรรมดา
เอาขั้วให้ตรงนะครับ ถ้าขั้วไม่ตรงนี่ระเบิดเลยนะครับ
โอเคโอเคเจ้า
ลบ
<laughs> บะตกซะรู้ก็เป็นฟรีแลนซ์ทุกวัน
แผ่นปริ้นสมัยก่อนมันจะไม่มี ตำแหน่งบอกนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ที่นี่เป็นไฟลบนะครับ ไฟลบ กราวนะครับ ใส่เข้าไปเลย
แม่ละไอ้ เองจะตัวเองเนาะ นั่นเนาะ มาทุกทีก็เป็นฟรีแลนซ์
โอเค วน วนหนึ่งขาหนึ่งวน ขาสองสัญญาณเข้าขาสามกราว จำตรงนี้เลยนะครับ ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี อย่าต่อผิดนะครับ ต่อผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ขาสาม ขาสาม ขาสามเป็น กราว ใช้ สเปรย์พ่นสวิตช์หน่อยหนึ่งนะครับ สวิตช์ โยก สกปรกนะครับ ยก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  ให้ฝุ่นมันหลุด นะครับ ความสกปรกมันหลุด ลองดูนะครับ มันสีดังไหม เดี๋ยวเปลี่ยนลำโพงนะครับลำโพงมันเล็ก ลำโพงมันเล็กมันก็เลยเสียงมันแตก นะครับ นี่ก็ซื้อมาใหม่นะครับซื้อลำโพงมามาเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ลองดูนะ ภาคขยาย ว่าเสา เป็นที่สัญญาณ สัญญาณวิทยุด้วยนะครับ